ชาวราศีกุมภ์ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Despair and Cruelty The Lovers Knight of Swords แล้วก็จบที่ไพ่ The Empress นะคะ จากไพ่4ใบนะคะ แม่หมอต้องขอเตือนเนาะ คนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่าความรักของคุณดี คุณข้ามคลิปนี้ไปยังไม่ต้องดูนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีประเด็นนะคะ คนที่มีคู่เนี่ยมีประเด็นเรื่องมือที่3 The Lovers ยกตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ไพ่ด้านซ้าย อาจจะเป็นคนรักเก่าเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะ return กลับมาคุยจากฝั่งของคุณเอง หรือฝั่งของแฟนของคุณก็ได้ คุยเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายว่าจะต้องกลับมารักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแค่ติดต่อกลับมาสอบถามว่าเป็นยังไง หรือว่ามีธุระอะไรที่จะต้องมาคุยกับคุณ มีความจำเป็นที่ต้องมาคุยกับคุณ แต่ มันอาจจะเกิดขึ้นกับฝั่งคุณหรือฝั่งแฟนของคุณก็ได้ ถ้ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นแม่หมอคิดว่ามันจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันเนาะ Despair and Cruelty ถ้าไม่ทะเลาะกันก็คือทำให้ฝ่ายใดฝั่งหนึ่งคิดมากยกตัวอย่างสมมุตินะคะ ตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่มีความอยากจะกลับไปคุยกับแฟนเก่าเลย แต่เขาอะดันโทรมานะคะ แล้วแฟนคุณได้ยินพอดีหรือจับได้ขึ้นมาพอดี Despair and Cruelty เนี่ยมันจะมีความคิดมาก อาจจะแฟนคุณคิดมากได้ยินคุณคุยแล้วเอ๊ะทำไมเขาต้องโทรมาด้วยนะ หรือตัวคุณเองคุณได้ยินแฟนของคุณเนี่ยคุยกับแฟนเก่านะคะ หรืออาจจะไม่ใช่คนรักเก่าก็ได้ อาจจะเป็นประเด็นของมือที่3 ใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจอย่างเช่น คุณไปเห็นเขาไปทานข้าวแฟนคุณไปทานข้าวกับผู้ชายคนอื่นยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ คุณอาจจะคิดแล้วว่าเอ๊ะทำไมแบบมีไปทานข้าวแอบไปทานข้าวกันแต่มาโกหกเราว่าเฮ้ยวันนี้ติดงานยกตัวอย่างแบบนี้ คุณก็มีความคิดมากแล้วว่าทำไมต้องมีเรื่องปิดบังกันทำไมต้องปิดกินข้าวกับคนอื่น2ต่อ2มันมีเรื่องเหตุอะไรที่เป็นลักษณะของมือที่3เนี่ยเข้ามาในชีวิตโดยที่คุณ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เป็นไปได้ Lovers เนี่ยทำให้คุณเนี่ยอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าเขาเป็นมือที่3ในชีวิตของคุณแม่หมอมองว่ามันจะทะเลาะกันนะสิ Knight of Swords เนี่ยถือดาบเนี่ยมันต้องมีโต้เถียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ไพ่จบเป็นไพ่ที่ดีนะคะ Empress นะคะถ้าคุณใจเย็นๆเนี่ยมันก็มีโอกาสอย่างมากเลยที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะคุณไม่ต้องกังวลไปถ้าคุณทำอะไรคุณมีสติอยู่กับตัวและคุณรู้ว่าคุณมีเหตุมีผลที่จะทำแต่ต้องไม่ทำให้แฟนของคุณหรือตัวคุณเองก็ต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายคิดมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูดีๆว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปักหลังของมิถุนายนนี้หรือเปล่านะคะถ้ามันมีนะคะมีสติค่อยๆพูดจากันแม่หมอเชื่อว่าจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้เพราะไพ่จบเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีขอให้ไม่ใช่แบบไปมีมือที่3จริงๆแบบนี้มันอาจจะคุยยากมันอาจจะเป็นความไม่ตั้งใจหรือความบังเอิญที่มีคนรักเก่าหรือมีอีกคนนึงเนี่ยเพื่อนร่วมงานหรืออะไรไปกินข้าวกัน2ต่อ2แล้วเขาไปเจอพอดีแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้ใจเย็นๆและโชคดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์คนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Material Success Oppression Defeat แล้วก็จบที่ไพ่ Pleasure นะคะ จากไพ่4ใบเนี่ยคุณได้ไพ่เบิ้ล6ว้าวไพ่เบิ้ล6นะคะ นานๆขึ้นมาสักทีนึงเบิ้ลตรงตัวคุณแถมจบเป็นไพ่เลข6อีกนะคะ ไพ่เบิ้ล6เนี่ยจาก2ใน4ใบเนี่ยได้ไพ่เบิ้ล6ถึง2ใบ แม่หมอขอทายนะคะว่าตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ช่วงครึ่งปักหลังของมิถุนายนนี้ ดวงความรักของคนที่เป็นโสดก็ดีโสดสนิทเลย หรือคนที่มีคนคุยแต่ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยอาจจะพบเจอคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ความแตกต่างกันยังไงทำไมแม่หมอพูดแบบนี้เลข6นะคะ ความแตกต่างเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความรักได้แต่มันจะต้องใช้เวลา ความแตกต่างรักที่มีความแตกต่างอย่างเช่น ยกตัวอย่างเขาอาจจะเป็นคนมีภาระเยอะ อายุเยอะภาระเยอะ ภาระการงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีความคิดเห็นที่มันสุดโต่งแตกต่างกับคุณเลข5 defeat เนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกันเลย สมมติคุณรักสวยรักงามเขาก็มองว่ามันเป็นการเสียเงินการสิ้นเปลือง หรือคุณชอบเที่ยวแบบหรูๆแต่ผู้ชายคนนั้นนะคะ ชอบเที่ยวแบบประหยัดไปเดินป่าลุยเขากางเต็นท์นอนคือมันจะมีความสุดโต่งมีความแตกต่างกันทั้งในด้านความคิดนะคะ ไอเดียทัศนคติในการใช้ชีวิตหรือเลข 6 อายุที่มีความแตกต่างกัน 6 ปีขึ้นไปก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นลองดูซิว่าช่วงครึ่งปักหลังของมิถุนายนนี้ มีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเนี่ยแม่หมอขอแนะนำไม่ต้องไปตัดเขานะคะ เลข 6 เนี่ยมันก็สามารถคบได้แต่คุณต้องปรับตัวนิดนึง ในเมื่อทัศนคติมันหรืออายุเนี่ยที่มันมีความแตกต่าง อย่างเช่นคนเด็กกว่าคุณ 6 ปีขึ้นไปยกตัวอย่างเด็กกว่า 10 ปีอย่างเงี้ย คือเพื่อนฝูงก็แตกต่างกันละ ไลฟ์สไตล์คือสมมติเขาเพิ่งเรียนจบอายุ 23 คุณอายุ 33 คุณกำลังแบบ active เลยช่วงไฟแรงต้องทำงานต้องการความก้าวหน้า อายุ 23 เขาเพิ่งจบเขาอาจจะยังไม่รู้ point ในชีวิตของเขา เขามาชอบคุณยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ อายุต่างกับคุณเยอะอย่างนี้นะคะ เขาก็มองคุณเป็นผู้ใหญ่ไลฟ์สไตล์เพื่อนฝูง อะไรไอเดียอะไรก็จะแตกต่างกัน อย่างสุดขั้วสุดโต่งแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คบไม่ได้ แต่มันต้องใช้เวลาในการปรับจูน คุณลองดูว่าคุณคบไปปรับตัวเข้าหากันแล้วมันโอเคหรือเปล่านะคะ ในภาวะที่เขาต่างกับคุณแบบนี้ หรือเขาอายุห่างกับคุณ 10-20 ปีอย่างนี้นะคะ ก็จะมีไอเดียที่แตกต่างกันละเขาอาจจะเริ่มมองเห็นมองเรื่องการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เพราะว่าเขาจะเกษียณอายุละสมมติอย่างเงี้ย คุณ 40 เขา 60 แบบนี้ต่างกันสัก 20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ คือพออายุมันต่างกันเยอะๆปุ๊บเนี่ยทัศนคติและ preference ก็จะแตกต่างกันไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองปรับตัวคุยกันดูว่าคุยกันแล้วมันคิดว่า long term relationship มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าคิดว่าไม่ได้คุณก็ไม่ต้องคบนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาแม่หมอมองว่าแบบนี้นะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าคบไม่ได้ ความแตกต่างบางคนเขาก็ชอบ คือเขาอาจจะมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณไม่มี เช่นเขาแบบ lively เขาดูมีชีวิตชีวา สมมติเขาเด็กกว่าคุณเยอะ เขาก็แบบมองเด็กมันก็มีชีวิตชีวาใช่ไหมคะ หรือว่ามองคนที่อายุเยอะกว่าเยอะๆ เขาก็มีความมั่นคงอยู่ที่คุณชอบแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้รักที่มีความแตกต่างขอให้สมหวัง ขอบคุณมากค่ะ